สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับ พบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะคลำมันแบบเน้นๆ หยิบไมโครแบบจัดเต็ม 1 คู่นะครับ วันนี้มองไปที่ฟุตบอลยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับ เอาทีมแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกดวลกับแชมป์ยูโรปาลีกนะ เตะกันเวลาตี 2ตรง เตะสนามกลางที่ปุสกัสอเวนิวหรือว่าที่ฮังการีนะบาเยิร์นมิวนิกครับแชมป์ UCL พบกับเซบียาแชมป์ยูโรปาลีกนะบาเยิร์นเนี่ยย้อนดูสถิติย้อนหลังมาเจ๊ดำไปเช็คมาชนะรวดมา 23 นัดติดต่อกันแล้วนะ ส่วนเซบีย่าก็ไม่แพ้กันนะ อาจจะไม่ชนะรวด แต่พวกเขาไม่แพ้ใครมา 22 เกมแล้วนะ เพราะนั้นวันนี้ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแพ้แน่ๆนะคู่นี้เคยเจอมา 2 นัดเมื่อปี 2018 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะบาเยิร์นชนะ 1 เสมอ 1 ไม่เคยแพ้เซบีย่านะครับตัวเล่นนะบาเยิร์นวันนี้นิคลาสเชอเล่ครับเลออนโกเรสกาตัวรุกเป็นแซชนาบรีกับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับส่วนเซบีย่ามีเดโกคาร์ลอสซูโซอิบันราคิติชและลุคเดอจองนำทีมนะคู่นี้บาเยิร์นบังคับชนะ 2 สกอร์แฟนๆถึงจะเฮพวกเขาจะคว้าแชมป์ถ้า 1 สกอร์พวกเขาคว้าแชมป์แต่แฟนๆตัวชาครึ่งซีกซึ่งดำดูแล้วพวกเขาดูดีกว่าเซบีย่าชัดเจนนะแม้เซบีย่าจะสถิติดีแพ้ยากก็ตามแต่บาเยิร์นชั่วโมงนี้น้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือขวางนะวันนี้ยิงทะลุค่อนข้างแน่นะครับมองไปที่พี่เสือบาเยิร์นมิวนิกครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆยูฟ่าซูเปอร์คัพบาเยิร์นมิวนิกฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยไปถึงกลุ่มแหลหน้าจอแอบไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ